สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสตงหนึ่งร้อยแปดปี Docuseries สารคดีตามรอยประวัติศาสตร์ที่ทำการตรวจเงินแผ่นดิน ตอนที่ แปด สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถนนพระรามที่ หก และที่ทำการใหม่เขตจตุจักรค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ย้ายที่ทำการจากศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวัง มายังหมู่ตึกกระทรวงการคลังบริเวณถนนพระรามที่ หก เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นที่ทำการของสำนักงานในปัจจุบันครับ
และหลังจากที่เราย้ายที่ทำการมาตั้งอยู่บนถนนพระรามที่ หก ก็มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะมนตรีขององค์การสถาบันการตรวจสอบสูงสุดแห่งเอเชีย หรือ ASOSAI Governing Board Meeting ครั้งที่ สิบเอ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ การจัดทำคู่มือการตรวจสอบการดำเนินงานเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และการนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้ในสำนักงานเป็นครั้งแรก ในสมัยของนายสนิทเสนาสุข อดีตผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ
ปัจจุบันสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินบริเวณถนนพระรามที่ หก เป็นที่ทำการของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักตรวจสอบและสนับสนุนด้านการตรวจเงินแผ่นดิน โดยสถานที่ตั้งในปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณแหล่งการค้าและท่องเที่ยวย่านซอยอารี จึงเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างความเก่าแก่ขององค์กร และความทันสมัยของกรุงเทพมหานครครับ
แต่อีกไม่นานสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน จะย้ายที่ทำการมาตั้งอยู่ณบริเวณที่เรายืนอยู่นี้เลยนะคะ ซึ่งด้านหลังคือการก่อสร้างอาคารสำนักงานที่มีความคืบหน้าไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ และในวันนี้เรายังได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านประจักษ์บุญยังผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ที่ได้ให้เกียรติมาเล่าให้ฟังถึงประวัติความเป็นมาในการย้ายที่ทำการสำนักงานค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์เราในวันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตสอบถามท่านนะครับว่าเหตุผลที่มาที่ไปของเรานะครับที่ย้ายสำนักงานจากที่ปัจจุบันของเราจากที่ซอยอารีสัมพันธ์ เขตพญาไทเนี่ยครับไปยังถนนกำแพงเพชรสองเขตจตุจักรนะครับว่าเหตุผลเป็นยังไงบ้างครับผมท่านครับ
อาคารที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาคารของกระทรวงการคลังนะครับที่เราขอใช้ อยู่ตั้งแต่ ปีสองพันยี่สิบเก้าแต่ผมจำไม่ผิดเพราะว่าผมเข้ามารับราชการปีสองพันสามสิบเนี่ยก็เป็นตึกใหม่ๆเลยที่ซึ่งยังไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะฮะตั้งแต่สองพันยี่สิบเก้านะครับ ก็อยู่กันมานานนะครับทีนี้ก็ทราบไปเป็นนโยบายของ ทางกระทรวงการคลังอยากให้บริเวณ ตรงนี้นะซึ่งบริเวณของกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงการคลังทั้งหมดนะครับซึ่ง ก็ไม่ใช่จะเฉพาะสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอย่างเดียวสำนักงบประมาณซึ่งไม่ได้อยู่สังกัดกระทรวงคลังก็ต้องออกไปด้วยนะซึ่งก็สำนักงบประมาณก็ได้ไปหน้าปากซอยอารีนะครับก็เห็นการก่อสร้างไปแล้วทีนี้ของเราก็เหมือนกันนะครับก็ต้องหาสถานที่แห่งใหม่นะครับ ก็ หาหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางปทุมธานีนะครับหรือว่าราบสิบเอ็ดนะก็ได้ดำเนินการมาเป็นระยะนะฮะ ทั้งการหาสถานที่ทั้งในการออกแบบนะอาคารว่าจะเป็นรูปแบบลักษณะไหนนะฮะซึ่งซึ่ง ถ้าเราได้ติดตามกันเราก็จะรู้ว่าเราได้ที่ที่ ปทุมธานีนะครับแล้วก็ออกแบบเพื่อที่จะก่อสร้าง แต่ด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้นเนี่ยฮะทำให้เรามีพิจารณาใหม่ว่า เอ๊ะตรงนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการสร้างสำนักงานนะครับแล้วก็หาสถานที่กันใหม่ซึ่งระยะเวลาในการหาสถานที่เนี่ยผมเองก็มีส่วนนะในการที่จะไป เอ๊ะตรงไหนที่จะเหมาะนะครับก็เอาแบบที่เรามีเนี่ยนะฮะไปหาว่าที่ไหนจะเหมาะกับแบบที่เรามีอยู่นะครับ ที่ผมมีส่วนสำคัญก็คือว่าได้ไปเจรจากับทางธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์นะเอาแบบของเราเนี่ยนะครับไปดูว่าถ้าจะอยู่ในบริเวณศูนย์ราชการนะที่ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยจะเหมาะไหมนะคือโดยภาพรวมเนี่ย ลงได้ทุกอย่าง ยกเว้นความสูง ซึ่งอยู่ในเส้นทางการบินความสูงเราต้องลดลงนะฮะเราต้องลดลงนะครับก็ทำให้เราต้องต้องหาอีกนะนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งก็ ปีราบสิบเอ็ดที่เราแลกพื้นที่กันที่ทางปทุมธานีนะครับ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ ต้องมาพิจารณานะครับเพราะว่าในพื้นที่ราบสิบเอ็ด ที่เราได้มาเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่ ฐานรากต้องอยู่ในน้ำซึ่งเขาไม่ให้เราถมนะครับ ก็ทำให้ต้องปรับแบบออกแบบ ในส่วนที่ฐานรากใหม่ ซึ่งในค่าใช้จ่ายช่วงนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือค่าใช้จ่ายในการที่จะ ปรับปรุงแบบนะฮะเราออกแบบเพื่อรองรับการก่อสร้างที่ส่วนหนึ่งต้องอยู่ในในน้ำเนี่ย ทำให้ แบบ นะฮะหรือการแก้ไขแบบหรือการก่อสร้างเนี่ยราคาจะสูงกว่า นะครับสูงกว่าการออกแบบใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งต้องมาพิจารณานะครับ เอ่อก็นี่เป็นอยู่ในช่วงของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินชุดที่ผ่านมาชุดที่ผ่านมาก็ มีการพิจารณากันหลายรอบว่าควรจะเป็นที่ไหนบ้าง ก็ รวมไปถึงการเอาแบบเนี้ยไปหาพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็กลับมาที่รถไฟนะฮะจริงๆรถไฟเนี่ยเรา เราได้ติดต่อประสานงานมาตั้งแต่เริ่มต้นนะว่าอยากจะใช้พื้นที่รถไฟที่ที่เราปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่เราเคยเคยพิจารณาแล้วแต่ทางรถไฟบอกยังไม่เหมาะนะฮะก็ไปสนามกอล์ฟรถไฟไปหลายส่วนก็เอาแบบนี้แหละไปลงลงลงต่าง เอ่อ ปรากฏว่า มันหายากมาก มันหายากมากการที่เอาแบบเนี่ยไปหาที่ นะ ซึ่งท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ในในในสมัยนั้นที่ที่ผมได้ประสานงานด้วยท่านบอกว่า มันไม่มีที่ไหนนะเอาเอาแบบไปหาที่ เขามีแต่หาที่แล้วไปออกแบบเออ แต่ตรงนั้นแหละเราก็มาพิจารณาว่าถ้าเอาแบบออกแบบใหม่เนี่ยมันมันมันจะเป็นยังไง มาเทียบเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายผมจำได้ว่าคณะกรรมการชุดที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะอนุมัติให้ให้ออกแบบ ใหม่เนี่ยนะก็พิจารณาเรื่องต้นทุนตรงนี้อยู่ว่าถ้าเท่าใช้ราบสิบเอ็ดจะต้นทุนเท่าไหร่ถ้าต้องแก้ไขแบบแล้วออกแบบใหม่จะเป็นเท่าไหร่ยังไงนะฮะแล้วก็หาสถานที่ตรงอื่นที่น่าจะเหมาะสมกว่านะด้วย นะก็เดินไปหาท่านผู้ตรวจชูชาติสมัยนั้นนะฮะ ทั้งที่ที่รถไฟหลายส่วนหลายส่วนเสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยมาตรงพื้นที่ ที่จัดตรงสวนจตุจักรที่เราใช้เป็นที่ก่อสร้างปัจจุบันเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมนะของรถไฟก็จะมาที่สถานีกลางบางซื่อทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินก็มาอยู่ตรงนั้นนะครับ สถานีขนส่งนะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ตรงนั้นนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ตรงนั้นก็มีความเหมาะสมในใน location แหละแต่ว่าตรงนี้เราคิดว่า น่าจะเหมาะสมที่สุด เมื่อเราเห็นว่าตรงนี้เหมาะสมที่สุดอันนี้แหละก็จะมา ของการพิจารณารายละเอียดว่าถ้าพื้นที่ตรงนี้ไอ้แบบเก่าเนี่ยลงไม่ได้อ่าลงไม่ได้ถ้าต้องแก้ไขแบบเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ก็มีการเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าต้องแก้ไขแบบ ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องของการออกแบบของของท่านอาวุธเงินชูกินที่ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ จะมาออกแบบใหม่ต้องให้คนใหม่ซึ่งก็จะเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับก็ ก่อนที่ท่านคณะกรรมการชุดเดิมจะหมดวาระเนี่ยท่านได้อนุมัตินะให้มีการที่จะออกแบบใหม่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ พอถึงกรรมการชุดนี้เนี่ยนะฮะเริ่มผมมารับตำแหน่งผู้ว่าการเนี่ยก็ถือว่าท่านได้ได้มีมติไปละนะครับ แต่ตอนนั้นท่านยังไม่มีมติผมก็ไม่แน่ใจว่าว่าจะมีการตัดสินใจในเรื่องเชิงวิเคราะห์เปรียบเทียบไหมว่าเนื่องจากแบบที่เราออกไปแบบไปแล้วเนี่ยมันต้องเสียไป นะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถลงกับพื้นที่ได้จะเอาแบบนี้ไปหาเหมือนที่ก็คงไม่มีนะครับวันนี้ก็เป็นการตัดสินใจในช่วงนั้น เอ่อมาถึงมาถึงการเจรจาในการที่จะ เอ่อให้ได้ได้พื้นที่รถไฟมาเนี่ยนะครับก็ เจรจากันอยู่หลายรอบนะครับเพราะพื้นที่ตรงบริเวณนั้นที่เราได้มาอยู่ปัจจุบันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นที่ ไม่มีภาระผูกพันแล้วแต่ส่วนข้างหน้าเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นภูมิทัศน์ที่ที่สำคัญมาก ถ้า ยังมีอาคาร ร้านค้าต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เราก็ได้มีการเจรจาในช่วงนี้แหละสุดท้ายนะฮะครม.ก็มีมติให้เราได้เช่าตรงนี้ก็ถือว่า พื้นที่สิบกว่าไร่สิบห้าไร่สิบสี่ สิบห้าไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดเลยนะในการที่จะจะก่อสร้างสำนักงานอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารที่เราเป็นเจ้าของ เอ่อแต่ผู้เดียวแห่งแรกแต่ติดอยู่นิดเดียวคือสถานที่เรื่องเรื่องที่ดินยังเป็นของรถไฟอยู่ มาถึงตอนออกแบบเนี่ย ก็มี วิธีการเราเราก็ใช้วิธีการให้ประกวดแบบนะครับซึ่งก็มีผู้ที่เข้ามาเสนอในการประกวดแบบในเรื่องราคาต่างๆเนี่ย สามรายที่สำคัญที่แข่งกันนะครับ ทุกคนก็มี มี แนวคิดในการออกแบบต่างๆหลากหลายออกไปนะครับแต่เราก็ บอกได้คอนเซปต์นะคือ ในมองเรามองอนาคตว่าสำนักงานแห่งใหม่ของเราเนี่ยมันต้องทันสมัยมันต้อง smart office เงื่อนไขอีกอันคือต้องประหยัดพลังงานนะฮะ และอีกเงื่อนไขคือมันก็ก็ combination ซึ่งซึ่งค่อนข้างยากว่าให้ให้แสดงถึงสัญลักษณ์ความเป็นองค์กรตรวจแผ่นดินที่ที่ต่อเนื่องกันมายาวนานให้มี ส่วนหนึ่งส่วนใดที่แสดงถึงถึง อาคารในพระบรมมหาราชวังบ้างหรืออะไรบ้างนะครับก็ ให้โจทย์ไปเขาก็มีมีการออกแบบมาสุดท้ายก็แบบปัจจุบันที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่า เอ่อ ตรงที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของราคาด้วยอะไรต่างๆก็ก็ชนะการการการแข่งขันตรงนี้ก็มานะครับเราก็ได้แบบนี้มา ซึ่งในการออกแบบตรงนี้ เดิมทีเนี่ย เอ่อมันมีแต่เรื่องของอาคารสำนักงานนะครับอาคารสำนักงาน เนื่องจาก อาคารสำนักงานของเรากับอาคารสถาบันธรรมาภิบาล ที่เราเคยจะสร้างที่ที่ภูตาหลวง เบื้องต้นเนี่ย ขอที่จะ move เรื่องของอาคารสัมมนาอาคารสันทนาการอาคารที่เป็นหอประชุมเนี่ยจากตรงนั้นมารวมไว้ตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยเป็นรูปแบบอาคารที่มีอาคารสำนักงานด้วยมีอาคารสัมมนาห้องประชุมเป็น theater เป็นห้องประชุมใหญ่อะไรต่างๆแล้วก็ห้องอบรมด้วยนะครับ การของงบประมาณเราก็อธิบายว่า เราย้ายมาตรงนี้แล้วก็ขอ move เงินเรื่องสมาภิบาลเราขอยกเลิกเราขอไม่ใช้รวมมาตรงนี้ซึ่งครม.ก็เห็นชอบนะครับแต่ครม.เห็นชอบเนี่ย เนื่องจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินของเราเนี่ยมี มีกองทุนนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ให้เต็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้งบประมาณมาแต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังใช้เงินจากกองทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็การก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ของเราก็จะมีเงินจากสองส่วนนะครับแล้วก็รูปแบบก็จะผนวกกันทั้งสถาบันธรรมาภิบาลเดิมอาคารต่างๆเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยเป็นแบบตรงนี้ ทีนี้ด้านประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับพอออกแบบแล้วผู้ออกแบบเนี่ยได้ไป ไปเสนอเข้าประกวดนะครับประกวดอาคารประหยัดพลังงาน ซึ่งก็ได้ชนะเลิศของลงมาเราจะมีถ้วยอยู่ที่ที่ที่ตัวโมเดลอยู่ด้วยจะเห็นอยู่นะครับ ความเป็นทันสมัยเนี่ยถ้าดูในในวิดีทัศน์ที่ทำไว้เนี่ยก็จะเป็น smart office ทันสมัยเนี่ยใน ทั้งห้องทำงานทั้ง สถานที่ต่างๆในรูปแบบของอาคารต่างๆก็จะจะทันสมัย แต่เหลืออีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นการยากที่จะจะรวมกันก็คือความเป็นเอกลักษณ์ ของตรวจเงินแผ่นดินนะฮะข้างหน้าเนี่ยจะจะเป็นเป็นไทยๆนะฮะเป็นไทยๆข้างหน้าก็ แสดงถึงที่ไปที่มาของอาคารส่วนหนึ่งและก็ความเป็นทันสมัยเพราะตอนนั้นเราเราวางอนาคตข้างหน้าแล้วว่าอาคารของเราเนี่ย ต้องพร้อมที่จะรองรับการทำงานในระบบดิจิทัล ต้องวางฐานรากหรือวางโครงสร้างในเรื่องของของเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ไว้ให้พร้อมเทคโนโลยีเมื่ออาคารเสร็จปุ๊บจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็สามารถต่อเชื่อมได้เลยนะครับ และได้ออกแบบในอาคารนี้นะครับก็ ดูโมเดลดูแรงๆก็มีความสวยงามนะฮะที่จะจะ เอ่อเป็นสถานที่การทำงานในในยุคใหม่ของเรานะฮะ อีกแนวคิดหนึ่งเนี่ยที่ผมให้โจทย์ไปตอนออกแบบคือเรามีแขกต่างประเทศมาอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นชั้นยี่สิบเก้าก็เป็นชั้นที่จะเดินได้รอบมองได้รอบจะเป็นอาคารสันทนาการเดินได้รอบได้มองมองทิวทัศน์นะวิวของกทมได้ได้เห็นนะครับ ก็อาจจะเป็นที่ต้อนรับ แขกต่างประเทศนะครับที่มาเยือนเรามาจัดสัมมนามาต่างๆก็ได้มาดูสำนักงานเราด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ได้รูปแบบที่ที่เหมาะสมเป็นทันสมัยมีส่วนหนึ่งที่แสดงถึงที่ประวัติศาสตร์ของเรานะครับแล้วก็เป็นอาคารประจำสำนักงานแล้วก็โดยพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยก็ เป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามแล้วก็มี นโยบายที่เราจะ สร้างอนุสาวรีย์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดในการตรวจการแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่หกเป็นผู้ก่อตั้ง องค์กรที่เป็นกรมนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งซึ่งให้ท่านมีพระดำรัสไปเรื่องเรื่องของแผ่นดินนะครับอันนี้ก็สาม รัชกาล ก็จะเป็นส่วนที่เราจะสร้างใน ในบริเวณที่ภูมิทัศน์ข้างหน้านะครับตอนนี้ก็ทั้งหมดเมื่อเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วคิดว่าเราจะมีอาคารสำนักงานที่สวยงามแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของของคนสตงครับ
ตอนนี้ก็ถือเป็นตอนสุดท้ายของสารคดีตามรอยประวัติศาสตร์ที่ทำการตรวจเงินแผ่นดินกันแล้วนะครับ พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้ความสนใจเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของที่ทำการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินของพวกเรา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ